สบายดีพี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเบิดสุหม่องสุบ่อน มาพบมาพ้อกันคือเก่าอยู่ที่ช่องบ่าวไซ ตอนนี้บ่าวไซมาหนองลุงอ้วน ว่าสิมาแวะเล่นนำเจ้ศรีเจ้เจี๊ยบ แต่ว่ามาฮอดแล้วกะคือบ่เห็นเพิ่น เพิ่นกลับแล้วบ่จัก แชทหาเจ้เจี๊ยบ เจ้เจี๊ยบว่าเร็วๆ เร็วๆ สงสัยกลับแล้ว บ่าวไซเข้าในก่อนบัดนี้ โอ้ พากันเฮ็ดหยังเนาะให้กันนะ ฮะ
นวดให้กัน
ไผอยากนวดมาโลด เจล่า
นวดให้ผู้ใดอันนี้
เจล่าเป็นหมอ
ดอกเตอร์แวว
นวดให้ดอกเตอร์แวว
บ่แม่น
เจล่า
นั่น
สบายดีเจ้าค่ะ ท่านหมอเมื่อย
ลุงอ้วนของก็อาบน้ำแล้ว
มาแต่รักษาคนเจ็บแล้วก็
น้ำกิน
ขอบคุณค่ะ
น้ำเย็นๆ
เป็นเสียงหวานเห็นแล้วกินเนาะ
ลุงอ้วนน่ะกินน้ำอัดลมบ่ได้ แม่นบ่ลุงอ้วน กินน้ำอัดลมบ่ได้
กินบ่ได้ เขาเจ้าสิซื้อ
เด้ โออิชินี่ เรากิน
เขาเจ้าสิซื้อให้ลาวหั่น เป็นของขวัญ ลาวต้องซื้อกาแฟเวียด กล่องดำๆ หั่น เขาเจ้าสิซื้อให้ลาวฮะ
โอ้ย นวดให้กันขนาด
ถ้ากับเลือกนวดมาใหม่
เจ้ศรีกับเจ้เจี๊ยบไปไสเลย
เขาเจ้าเมือแล้วเด้ เขาเจ้าเอาผักเมือแล้ว เขาเจ้าก็รีบได้
เมือนำหลังก็บอก
บ่
เจ้ามีงาน
ทรงผมก็
ท่านหมอเงยขึ้นหน้ากันแน่นี่
<laughs> นวด เป็นกันนวดให้กัน บ่แม่นนวดให้แต่ไอ้แวว
นวดให้
เปลี่ยนกันนวดให้กันเลย ผลัดกันเลย จั่งบ่เอาเปรียบกัน
สิจ้างก็บ่มีเงิน
ทรงผมเจหลานมาเถอะ พี่น้องเอ้ย ตัดใหม่บ่
บ่ ตัดแต่โดนแล้ว
มันคือของกะเห็นแบบนี้
สิไปตัด
นี่ทางหน้านี่
ข้อยก็เอาลงมานี่ ปกติข้อยก็บ่ได้เอาลงเนาะ เจ้ามาแล้วข้อยก็เลยเอาลงซะ ผมมาข้อยนี่ สะบัดต่อ
บ่ได้ไปบ้านนั้นเจ้เจี๊ยบบ่มื้ออื่น
ข้อยเมื่อย ข้อยเป็นไขมันยัง ข้อยให้ เอ้า หมอเอาเลือดไปตรวจอยู่มื้อนี้
เจ้าสิกินน้ำอัดลมได้บ่ซะ
กิน ข้อยบ่ได้ขลำ ก็ซื้อมาข้อยก็กิน
เดี๋ยวไปเอาจอกเถอะ ใส่จอก
อันนี้จอกในสั้นอันนี้
น้ำส้มลุงอ้วนก็มี
มาสู่หลานชายกิน
ขอบใจหลายๆ เด้นี่โออิชิ เจ้ากินโออิชินี่
ไว้กูจะได้ 42 บอก
ข้อยย่านเจ้ากินอัดลมบ่ได้ก็เลยโออิชิมาให้
42 มีบอก
40 แต่ว่าใส่น่ะ 26
ให้ใหญ่ให้ยาวก็ได้ เจล่านวดให้ใหญ่ให้ยาวก็ได้
ให้ใหญ่ยาวนั้นต้องใส่ปลายลิ้น ฮีดเอา ฮีดเอา ให้หยามันยืด
เจล่านให้นวดให้ใหญ่ให้ยาวก็ใส่ปลายลิ้นนวด เจล่านว่า
สบายดีพี่น้อง เปิดหมวกแล้ว ฝุ่นแดด
ส่งภาษาคุณธรรมสุปะ สามเทื่อก็สามโต
โอ้ย เปลี่ยนใหม่เลยเนี่ย จะได้จำช็อต
ไปดูขนมมาเลย ใส่ส่งไปได้
อันนี้ส่งเจ้าบ่จักเนี่ยในห้องน้ำเนี่ย ส่งตะกะโหลแม่บ่จัก
จะโตแหละ
โตดีอยู่ แม่นแหละ ส่งเจ้าแหละเนี่ย เขาว่าของไผ คุ้นๆ อยู่
แล้วของกูก็บ่แม่น
เออ
บักดำนงอยู่มันอะไรเนาะ
โอ้ย แม่นแหละในห้องน้ำนะ
นวด นวดให้กัน
ไปฉีดยาคนเจ็บล้าแล้วก็ปวดเส้นปวดเอ็น ไปซักยาโรคโควิดบ่ ตั้งโควิดนะบ่
อ่า
แม่นสาดโควิดเขาว่าอย่างบ่ได้เบิดจักเทื่อ
สิเบิดเนี่ยเบิดจะไปที่ของไขวัด ของวัดเนาะแวว เดี๋ยวดูน้ำให้เตกระบาดดูไว้เลย
ยามฮ้อนเลยขายได้เนาะ โอ้ย เฮา
มันมีเสียงแรงน้องบ่ได้ได้
เต็มคันน้องเนาะ
ส่งไปรถได้
ตื่นได้ไหมครับ
บาบานี่ไงให้ขาดให้สิโมงนะเราลากไปเคยอยู่
จำนวนให้กัน
โอ้ย เพิ่นอยากเบิ่งอยู่บ่ นวดให้กันนะ
เบิ่ง คันลุงอ้วนเขานำไผก็อยากเบิ่ง เอาเนี่ยไปหาผู้ใดก็เห็นแต่เท้า เท้า
สไตล์ของเรา
มึงก็นวดกูต่อแล้วแม่แวกูสินอนอันตีใส่มึงเด้อ
นวดให้ข่อยได้เด้อ บ่ได้ฮู้เด้อว่าเจ้านวดเป็น
มานี่มึงมาโลด นี่ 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 นี่
เท่าหยังก็เท่ามิโน่
เท่าซูโม่
เท่าซูโม่
โม่บ่ปานนั้นนะครับเด้นี่
บ่ได้บ่ เขาบ่เคยจูบใจ มันบ่มีหมู่
เท่าซูโม่มีแต่หน้าที่หาปลา
บ่ได้บ่
กินบ่เป๊ปซี่
บ่ม่อมน้องเก่าดอก
<laughs>
มันบ่ม่อมน้องนั่นแหละ น้อง
น้องนี่บ่ได้ตึกบ่ น้องนี่นะ นี่
ลงแล้ว
น้องน้อยๆ นี่
เออ ปีนผาปะกะปลาพระเกษตรเท่าได้รอบแล้ว
มันขาปลาพระเกษตร น่าจะได้เอาอันแยงซ้อนกันหน่อยนี่ เอาแยงเลาะแล้วซ้อนเอาปลานิลนะ
สดไปขายนะเฮ้ย เออ มื้อละ 10 โล มื้อละ 200,000 เลย
นวดเป็น
บ่ได้เป็นแล้ว
นั่นคือเลยเนาะ
ที่หนึ่งเรื่องนวด
ที่หนึ่ง นวดผู้บ่าวให้กระเตะเบิดคืนก็ได้ ให้ผู้บ่าวนะ
นวดผู้บ่าวก็นวดอีกแบบหนึ่งอีกได้
เจ้าบ่ได้ไปการบ่ซั่น
มื้อนี้ลาป่วย
นวดแบบตำแจ่วบ่เฮ้ย
นวดผู้บ่าวที่มันเป็นนวดผู้บ่าว
มื้อนี้ลาป่วยมื้อนี้นะ ชักยาแล้วก็ขอพักหนึ่งวัน บ่ทันหมดคู่หมดว่า ขออนุญาตบัดขับถนน
กูจะไป กูจะสู่นานมา กูนั่งไปเฮ็ดเบิ่งหยังกูก็เบิ่งบ่เบิ่งนะกู
ป้าเพิ่นพาไป ได้บ่
อยู่จัดไปนะ
เออ
แกงบอกว่า
เจ้าก็กอดแอวเลยแหละ
ก็อันเนี้ย
คือใหญ่ก็ต้องเข้า
ไปใส่ก่อน
ไปโก
โอ้ยไกลกันเนาะ ขี่รถจักรเอาเมื่อยรถใหญ่แค่นี้
ขาดโทนสิไกลก็
เฮือนเจนางอีก
บ่แม่นรับหรือยักยังบ่ทันรับเนาะ
มื้อนี้ก็ไปเฮือนอันเจวัน
เจลานนี่ก็นวดเป็นคุท่า
เบิร์ดนวดผู้ชายให้เก่งกลับไปนอน
เข้าไปนอนเลย
เออกูมา
ด็อกเตอร์แววถึกคำทำให้ตายเจลาน เป็นจังไดบัดนี้ เจ็บบ่ <laughs> พอแล้ว แล้วแล้วบ่ทาได้อีกบัดนี้ ทายังบัดนี้
ทาปิ้งกบ
ทาปิ้งกบพี่น้องเอ้ย เอาเจล่านี่เพิ่นเก่งได้ นวดก็เป็นเบิดคู่แบบไผเจ็บหลังเจ็บแอวมาให้เพิ่นนวดให้ได้ เออถ้าเจ้าเครียดให้ยังเราก็ลงตอนนี้เราเด้อเอาเต็มที่แล้วตอนนี้เออเราเป็นนะผู้
ที่แรกผมก็ได้เป็นเนาะจะมาย่องเขาบอกเขาเป็นเขาก็เลยเอ็ดไปเรื่อย
บ่แม่นจนคำบ่เปิดจักสิแล้วนี่
ๆพอค่ะ
แน่พอบัดนี้
ให้มันฉันขึ้นแล้วฉันเหนื่อยแล้วผมโจกผมแก้เป๊ปซี่เป๊ปโซ่ได้
รู้สึกจังได๋บัดนี้นวดแล้วอะไรบัดนี้
มีแฮง
เจลานี่บ่ธรรมดาใครบ่เห็นกับตานี่บ่ฮู้ได้พี่น้องเอ้ยออกแล้วบ่บัดนี้
ออกเลย
นวดจักนาทีครับบัดนี้พากันนวด
ใส่ยาเยอะ
เออ
ครบสูตรเยอะ
ดรแววบ่นวดให้เจลานบัดนี้
บ่
แค่เวลามาทายคืออายลง
กะทิอยู่ในโปรโมทในโต
เจ้าอัน เจ้าบ่ได้นวดอันทาไปตายแบบเมื่อกี้นี่บ่
เออขั้นตอนสุดท้าย
โอ้ถึงนวดคืนบัดนี้ เป็นกันนวด
ว่า
เอฟซีเห็นหนม
อีหยังคือเอาท่าเมฟล่ะบัดนี้
มันก็จะดีแค่ดีค่ะ
เออเธอ
อ๋อจับซีเดียวถังเก้า
อ้าโถ บ่เป็นเดือนคองแล้วบ่นี่
เดือนคองหรือว่าเฮ้ยสุพรรณนะ
เดือนคองแล้วไปจักนี่
8 เดือน
8 เดือน
เอามันออกดูเขาหนึ่ง
8 เดือนแล้ววะ 8 เดือนแล้ววะ
ไว้ลุยเนาะ
เป็นตาแพงว่าซั่นนะ
ตะมุตะมิ
เดือนหน้าก็คลอดกินนอก
คันเจอันเจลานนั้นนวดให้เจ้าแห้งจะได้เอาคืนรถ เจลาน บัดเจ้านวดให้แล้วจนแล้วบ่ ไอ้แววเลยสิกลับเลย <laughs> มีเวียกเลย
ว่าใครเป็นนวดก็เอาก้อนมันไปตี
บัดนี้สินวดไปบ่เฮ้ยบัดนี้นะ
นวดไปใส่
นวดบ่าวไซบ่ เจลานบ่นวดนะ
พอแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
หอยใส่น้ำเค็มแซ่บแซ่บ
สิกลับแล้วบ่วันนี้เจ้า
สิกลับแล้ว
หมกเขียดน้อย
อ่ะ เอาเด้อก็
มาแลง
ไปดี
หมกเขียดน้อย แล้วหมกแล้วเรียบร้อย เฮ้ย บ่แลงทางโลก
เจ้าสินวดให้ข่อยอยู่บ่ เอาในจักถาดหนึ่ง
นวด นวด
ไผสินวด
ข่อย
ก็มานวดนะแม่
แก้ส่งบ่
เมียเจ้าสิบ่หึงบ่ ข่อยนวดให้นี่
แก้ส่งบ่ นวดให้ข่อย
เจซีสิบ่มาหึงหึง
นี่นะ ข่อยจะได้ท่าแบบนอนแล้วก็บีบบีบนะ
ขยันเมียเจ้าให้
เอานะจักท่าหนึ่งสองท่าโนดแน่
ขยันเมียเจ้าให้
ไอ้นอคนที่มาเป็นคู่
เขากำลังซ้อมร้องสงกรานต์
สิไปร้องที่ไหน
ร้องนี่แล้ว ร้องอยู่ไฮ่อยู่นา อยู่ตามโฮตามสวนนี่ก็ร้อง
กำลังแยงออกเย็นน้อยว่ากว่านี้เลย
โอ้ มันยามฝนมันไปแน่นึงนะ ทางแยงเนี่ยเขาอยากลาบ กินกับเสียงวันอยากลาบ
ตำแก้วมาได้พี่น้องเด้อ
เลยตำเบียร์ตำเป๊ปซี่เหรอ
ตำเป๊ปซี่ ตำสปาย
เดี๋ยวมีโทรศัพท์
รุ่นยังนี่นะ
วีโว่
เขาจำ
ตัวจำนะร้านอยู่ แต่ว่าโทรศัพท์มันเต็มใหม่
เจ้าบ่มีแมมบ่
มีแมม มีแมม แมมเพลง
พี่น้อง มาฮอดเวลานี้กับบ่าวไซก็สิได้กลับแล้วแหละ สิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อ ขอมกขอบใจหลายๆ ผู้ที่เข้ามาเบิ่งมาชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวไซ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวไซแหน่เด้อ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสบายดี